ก็อัปเดตหลายอย่างเลยทุกคน ก็อัปเดตทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะแล้วก็ สวนผักบ้านเฮทุกคนนี่แล้วมื้อนี้ก็คือเราจะมานึ่งข้าวนั่นเองทุกคนเนาะเราก็ต้องได้เฮ็ดเวียกก่อนเนาะก่อนจะเป็นแปลกเนาะ หรือว่า ไม้สนแม่นบ่ทุกคนแปลกหรือว่าไม้สนแม่นบ่ แต่ว่าบ้านเฮาก็จะฮ้องแปลกนะทุกคนเนาะแต่บ้านเฮาน่าจะฮ้องแปลกนี่ก็จะเป็นข้าวไหม้จ้าคนไหนป้าทุกคน นี่ ก็หอมหลายทุกคนเนาะ จะหน่อยจะได้นะอยากให้พาทุกคน ไปเลาะ มาเด้อทุกคนกินส้มยามแลง เอาดำแล้วตัวนั้นเนาะก็เฮากะดำฮอบสองอีกเทื่อทุกคนเนาะเพราะว่ากานะมันกะ หมดแล้วทุกคนเฮาก็เลยไปเอาอยู่บ้านห้วยเย็นตอนสุดนั้นนั่นเองทุกคนที่เฮาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนะ กะกากันยังบ่พอคือเก่าเพราะว่ายังยุ่มนั้นทุกคน ยุ่มน้ำอยู่นั้นยังกับว่าทันดำเนาะเพราะว่าบ่อนั้นมันเลิกแห้งทุกคนเฮาก็เลยได้ดำแบบเบียนๆไปประมาณนี้ทุกคน สบายดีทุกคนสบายดีตอนแรกนะทุกคนเนาะก็พบกันที่อยู่เฮือนนั่นเองทุกคนนี่ตอนนี้ก็คือเฮาก็อยู่ใน เฮือนครัวนะทุกคนเนาะก็พบกันอยู่เฮือนเลยจ้าก็บ่ได้เห็นกันดนเนาะอยู่ในบริเวณเฮือนนะทุกคนเนาะก็มีแต่เฮาก็จะไปแบบ adventure แน่ทุกคนเนาะซึ่งวันนี้ก็คือเฮาก็ได้มา อยู่เฮือนแล้วปกติแล้วนะทุกคนเนาะนี่วันนี้ก็คือ บ่ได้ถ่ายทำทุกคนได้เบิ่งแล้วแหละยามแบบอยู่หออยู่เฮือนนะเราก็จะมาอัปเดตเนาะก็อัปเดตหลายอย่างเลยทุกคน ก็อัปเดตทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะแล้วก็ สวนผักบ้านเฮทุกคนนี่แล้วมื้อนี้ก็คือเราจะมานึ่งข้าวนั่นเองทุกคนเนาะเราก็ต้องได้เฮ็ดเวียกก่อนเนาะก่อนที่จะพาทุกคนไปเบิ่ง บรรยากาศ แล้วก็ สิ่งที่เราจะอัปเดต ในต่อไปนี้ทุกคนเนาะแต่ว่าก่อนอื่นเราจะได้มาล้างถ้วยก่อนทุกคนเพราะว่าเราก็ยังบ่ทันเฮ็ดเวียกเรือนแล้วเทื่อเนาะนี่ก็มีการเปลี่ยนแปลง หลายขึ้นเนาะต้นกล้าของเราก็นี้จะอยู่ในประมาณใดทุกคนหรือว่ามันยังกินหมดแล้วหรือยังเนาะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเบิ่งเนาะและตอนนี้คือเราก็อยู่นำน้องปีโป้ นี่ น้องปีโป้ของเราบ่ได้เข้ากล้องดนนะโอ้ยคิดฮอดบ่ เหม็นปาก <laughs> นี่เพิ่นนี่เพิ่นก็มาแต่ลิ้นทุกคนเบิ่งเมื่อยนี่แฮ่แฮ่แฮ่นี่ทุกคนเนาะน้องปีโป้นี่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 เอา ไป เดี๋ยวเราจะมาเฮ็ด ล้างถ้วยล้างหม้อทุกคนเนาะมา นึ่งข้าวก่อนแป๊บนึงทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนทั่วบริเวณเฮือนประมาณนี้จ้าเฮ็ดเวียกเฮือนเนาะกระโดดแล้วไว้ถ่ายทำให้ทุกคนเบิ่งในบริเวณเฮือนประมาณนี้ทุกคนไปเดี๋ยวเราจะเริ่มเฮ็ดเวียกกันเลย ไปเฮ็ดเวียกกันเลยเฮ็ดเวียกข้าวก่อนทุกคน กะคนในเฮือนกะเอื้อยเนาะกับบ่อยู่เนาะไปตัดฟืนนะทุกคนอีกคนนึงก็กำลังสิไปตลาดประมาณนี้ทุกคน ก็คือเราก็เลยเฮ็ดเวียกเฮือนเนาะ กับมื้อนี้กะ พ่อกับแม่เฮาก็ไปหาฟืนตั้งแต่เช้าๆทุกคนเพราะว่าฟืนต้มเหล้า สิหมดแล้วมันหมดแล้วเราก็เลยได้ไปหา แปลกเนาะ หรือว่า ไม้สนแม่นบ่ทุกคนแปลกหรือว่าไม้สนแม่นบ่ แต่บ้านเฮาก็จะฮ้องแปลกนะทุกคนเนาะแต่บ้านเฮาน่าจะฮ้องแปลกประมาณนี้นะทุกคน มื้อนี้ก็เฮาก็มาแต่โด่งนะทุกคนเนาะ ก็ไว้ถ่ายทำ งานโด่งให้ทุกคนได้เบิ่ง ก็จะเป็นงานดองของหมู่นั่นเองทุกคน เช้าๆก็ไปงานดองไปตอน 11-12 โมงทุกคนหากันมานี่เนาะ นี่ก็จะเป็นข้าวไหม้จ้าไป คน นี่ ก็หอมหลายทุกคนเนาะ นึ่งข้าวก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคน เลาะเบิ่ง ท้องนา แล้วก็สวนผักประมาณนี้ทุกคน มาทุกคนวันนี้เราก็จะเอาข้าวไปใส่หวดเนาะใส่หม้อหม้อนึ่งเนาะ แต่เงินครัวเราก็จะหกๆแน่ทุกคนก็อย่าว่ากันเนาะนี่ ก็สิหกแน่ประมาณนี้ทุกคนนี่ เดี๋ยวเราจะจึงมาเมียนเนาะทุกคน แล้วก็เราจะมา ล้างถ้วยกันนะทุกคนเนาะ กระถ้วยก็จะบ่หลายปานใดทุกคนนี่จะเป็นประมาณนี้ เอาแล้วทุกคนนี่เราก็เฮ็ดเวียกเฮือนแล้วเรียบร้อยเนาะ กะก่อนที่เราจะพาทุกคนไปเบิ่งกะเราขอกินส้มก่อนทุกคนเพราะว่าเห็นมะกะทันอยู่หลังตู้เนาะนี่ บ่ฮู้ว่ามีหนอนหรือบ่ทุกคน ว้ายหนอน แต่ค่ะตัวนี้บ่มีหนอนกินอยู่ แซ่บดีทุกคน ก็เป็นกระทันเหี่ยว <laughs> ซื้อมาโดนแล้ว ก็บ่ได้กินทุกคน ไปชมก่อน จะหน่วยจะใหญ่นะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเลาะ มาเด้อทุกคนกินส้มยามแลง ฮ่าแซ่บแซ่บ เอ๊ะมาเห็นกันโดนเป็นจังไหนเนาะ เอาตกปลุมปั๊มปั๊มปั๊มเยอะอย่ากัดส่งอย่ากัดส่ง ส่งแห่งอึด <laughs> เอาทุกคนนี่น้องหมาของเราเออย่าขาดแล้ว เห็นบ่ ทุกคนนี่ได้เวลาแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเบิ่ง สวนผักกันเนาะ นี่ จะไปสวนผักทางไหนดีเนาะทางคนดีกว่าทุกคน นี่ จะไปเบิ่งสวนผักกันจ้าอัปเดตนะ ทางพี่ วิบปิ๊บปิ๊บน้องเป็ด ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนทัวร์เบิ่งสวนผักเนาะก็คือผักสลัดของเราก็หมดแล้วเนาะสูตรนั้นเนาะ อันนี้จะเป็นสูตรใหม่ทุกคน นี่ อันนี้จะเป็นสูตรใหม่จ้า ก็เอามาบ่งใหม่เนาะ สูตรนั้นก็ใหญ่แล้วเราก็เอาไปขายแล้วทุกคนก็คือเป็นขายเลย นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนเนาะ ส่วนทางพุ้นก็คือกัน ส่วนทางพุ้นก็ได้บ่งคือกันเนาะ ส่วนทางพี่พ่อของเราก็ได้ลกขนเป็ด อันนี้จะเป็นขนบัวทุกคน ก็คือลกให้มันเห็นอย่างพอ
เราความมันใหญ่ไว
ลกให้มันใหญ่ไวทุกคน
หางยาวมันยาว
ก็คือลกหางเป็ดเนาะเพราะว่าหางเป็ดมันยาว เราก็เลยต้องลกให้มันสั้นลงทุกคน นี่ ก็คือถ้าเราลก ให้มันสั้นลงตัวเป็ดมันก็จะใหญ่ไวทุกคน คันมันยังหางยาวๆอยู่เนาะมันก็เฮ็ดให้เป็ดของเรานะนานตุยนานใหญ่ประมาณนี้ทุกคน ไปอะไรความทุกคนไปเอาอะไรเป็ดอะไรเป็ดมึง ไปเสร็จเป็ดบ่ มาไหมมา เร็วมาเร็ว วิ่ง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  ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเบิ่ง ทุ่งนากันไป เอาทุกคนนี่ ต้นกาที่เฮาดำไว้ทุกคนนี่ ใหญ่แล้วก็คือติดแล้วทุกคนติดตุ่มแล้วเนาะ นี่ กะหอยกับบ่มีนะทุกคนเนาะเพราะว่าเฮาได้มีการฉีดยาเนาะ เพื่อบ่ให้หอยจับประมาณนี้ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นหน้าของกระเจ้านะทุกคนเนาะก็คืองามคือกัน เพราะเขาก็ใส่ยาคือกันนะทุกคน และนี่ก็คือต้นหมากน้ำของเฮาทุกคนออกหมากแล้วนี่ ก็คือในต้นนี้ก็คือมีแต่ลูกเดียวนะทุกคนเนาะหาก็เห็นลูกเดียวนี่ ต้นหมากน้ำจ้า วันนี้ก็พาทุกคนมาเบิ่งสวนมาเบิ่ง ทุ่งนานะทุกคนนี่ ที่เป็นทุ่งนาที่เฮาดำแล้วฉะนั้นเนาะก็เฮาก็ดำฮอบสองอีกเทื่อทุกคนนะเพราะว่ากานะมันกะ หมดแล้วทุกคนเฮาก็เลยไปเอาอยู่บ้านห้วยเย็นตอนสุดนั้นนั่นเองทุกคนที่เฮาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนะ กากันยังบอกพ่อคือเก่าเพราะว่ายังยุ่มนั้นทุกคนยุ่มน้ำอยู่นั้นเนี่ยกับพันดำเนาะเพราะว่าบ่อนั้นมันเลิกแห้งทุกคนเฮาก็เลยได้ดำแบบเบียนๆไปประมาณนี้ทุกคนเนาะ นี่ค่ะคือเขียวงามแล้วจ้านะ บ่มีหอยกินนะทุกคนเพราะว่าเขาใส่ยาเนาะหอยมันก็เลยบ่มาจับเนาะมันก็เลยไปทางอื่นประมาณนี้ทุกคน นาแซงของเขานะทุกคนอ้าวให้ยังนะ เอ้ย เปื้อนมาแล้วอย่ามาอย่ามาเปื้อนเปื้อนเปื้อนเฮ้ย พาน้องไปรีดทุกทีพเดนไป ส่วนกับเฮาของเฮากะ บ่ได้อัปเดตทุกคนในเบิ่งนะทุกคน สวนอยู่อันนั้นเนาะ อยู่หนองสระเฮา ก็คือพ่อของเฮาก็ได้ลก ผักที่เฮา บ่งสุนันที่เฮาปลูกสุนันก็คือลกทิ่มมาแล้วเพราะว่ามันแก่แล้วทุกคนเฮาก็เลยแบบได้เอาตัวใหม่ไปเนาะ แต่ว่ายังบ่ทันปลูกเทื่อเนาะ ก็ยังบ่มีไผไปปลูกนะทุกคน แล้วก็ยังมีผักบัวพร้อมอยู่พุ่นเนาะ เมืองป่าทุกคนป่าอยู่หนองทุกคนยุบๆเลยทุกคนนี่ ป่าบอน ว้าว ไปไปไป จึ๊บจึ๊บจึ๊บเข้ามา ดึมดึมดึมเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเร็วเร็วเร็วระวังระวังตกเนาะ ติ้ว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  ไปทุกคน นี่ก็คือน้ำอยู่หนองซาของเฮาก็คือแบบ ขุ่นแห้งทุกคนมื้อวานมื้อซืนนี่ทุกคนเอาให้ยัง เอา <laughs> มื้อวานมื้อซืนนี่ ก็คือแม่ของเฮาคือเอ้ยของเฮาก็คือมาขวางแหเนาะเห็นหมดทุกคนปลาเนี่ย ปลาบอนเต็มเลยเนาะมันซนเนาะ เพราะว่ามันฮอตยามฮ้อนแล้วทุกคนก็คือ มันก็จะขึ้นมาลิ้นน้ำอยู่ทางเทิงเนาะ ก็จะมาบอกมาบอนประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเฮา สุดหน้าเนาะเดี๋ยวเฮาจะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งเนาะการหาปลาเนาะเพราะว่ารู้สึกว่ามันน่าจะบ่รักแล้วทุกคนเพราะว่ามันหอนแฮงมันก็เลยขึ้นมาประมาณนี้ทุกคนเอากินอย่างเดียว เฮ้ เนี่ยกินยัง กินยัง เอ้ยหมานี่กินยังเนาะ เอาทุกคนนี่ผักเนาะ เป็นผักอย่างนอน คือเป็นแบบนี้เนาะผักกาดน่าจะเป็นผักกาดทุกคน แต่บ่ฮู้ว่าเป็นผักกาดหยัง หรือว่าเป็นผักกะหล่ำบ่ ผักหยังทุกคน ไผฮู้เบี้ยผักหยังบอกให้เด้อทุกคน เพราะว่าเฮาก็บ่ได้มาสวนดนละ นี่ น่าจะเป็นแม่ของเฮาเนาะบอกกับเอื้อยของเฮาเอามาบ่งทุกคน หรือว่าจะเป็นเบี้ยผักคะน้าบ่ทุกคน คะน้าใหญ่ๆนะทุกคนก้านใหญ่ๆนะหรือจะเป็นเบี้ยตัวนั้นบ่ทุกคน บอกทรงน่าจะคืออยู่เลย อันนี้ก็บ่งคือกันเนาะ อันนี้จะเป็นเบี้ยมันดางทุกคน ก็จะปลูกไปตามนี้เลย อันนี้น่าจะเป็นผักกาดซอมทุกคน เบี้ยผักกาดซอม เป็นผักบัวทุกคนกับผักบัวของเราส่วนนั้นก็ใหญ่แล้วเนาะ นี่ อันนี้จะเป็นผักอย่างน้อนี่ หอมป้อมบ่นี่ นี่ทุกคน ต้นมะถั่วของเราก็ใหญ่แล้วทุกคนนี่ กระโดดบ่ได้มาเบิ่งมันเนาะ ก็มีการแบบ เปลี่ยนแปลงหลายเลยแหละทุกคน นี่วันนี้ก็พาทุกคนมาเลาะเนาะ บรรยากาศอยู่ในสวน ของ เฮาก็ยังแบบคือเก่าเนาะยังบ่เปลี่ยนแปลงทุกคน มาเร็วมาเร็วมาเร็ว น้องหมาเข้าไปพูดแล้วทุกคนขึ้นภูพูดแล้ว มันจะเป็นคลองนาแซง หมาก็เข้าไปพูดแล้วเกี้ยเอ๊ะเอ๊ะ เกี้ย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 เอ๊ะเอ๊ะก็แก๊ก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  ก็แก๊ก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  ก็คือสื่อหมาทุกคนห้องหมาก็แก๊กทุกคน ก็เป็นเอื้อยของเฮานั่นเองที่ตั้งสื่อให้เนาะ ก็สื่อก๊อกแก๊กนั่นเองทุกคนบ่มีสื่อห้องก๊อกแก๊กแล้วก็แล้วมาพี่ เอ้าเฮ็ดหยัง เหลือแต่นางหมีนะเหลือแต่นางหมีน้อยนะบ่ได้ไปเนาะ เสอะนะนี่เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่ ก็สบายทุกคนอยู่เฮือนกะบ่มีหมูลิ้นก็ลิ้นน้ำหมาทุกคนเพราะว่าหมาน้อยก็มันเป็นตาเพงแฮงทุกคนมัน <laughs> ก็ขี้ดื้อแฮงมีแต่คนแพงเพิ่นมีแต่คนแพงเพิ่นนางหมีน้อยนี่นะ นางหมีน้อยทุกคน ก็ลิ้นแต่น้ำหมาอยู่เฮือนเนาะนี่ นี่นี่นี่ขี้ดื้อขี้ดื้อ ก็ประมาณนี้ทุกคนนะมื้อนี้ ก็อยู่เฮือนแล้วนะก็ได้อัปเดต ชีวิตประจำวันเนาะ ก็ยังคือเก่ายังเหมือนเดิมนะทุกคนยังปลูกผักคือเก่าแล้วก็ ต้นข้าวเฮาก็เขียวแล้วทุกคนเพราะว่าเฮาก็ได้ใส่ยาเนาะเพื่อบ่ให้หอยมากินข้าวทุกคนแล้วหอยมันก็บ่มีแล้วทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มีโอกาสได้พาทุกคนมาทัวร์ อยู่ หนองสระแน่ทุ่งนาแน่ทุกคนแล้วก็สวนเนาะเดทเนาะ การเคลื่อนไหว <laughs> อันต้นกล้าของเราเนาะว่ามันใหญ่ประมาณใดแล้วนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปไสก็อย่าลืมติดตามรับชมนะทุกคนเนาะเดี๋ยวจะมีแบบ สิ่งแปลกใหม่หลากหลายเลยนะทุกคนเนาะนี่แล้วก็ติดตามท่ารับชมไปพร้อมๆกันนะทุกคนเนาะเราก็จะพยายามเฮ็ดคลิปให้มันแบบม่วนแล้วก็ มีสาระแหน่ <laughs> หรือว่ามีสาระก็ตามนะทุกคนเนาะเราก็เฮ็ดแบบคลายเครียดเพื่อทุกคนแหน่ประมาณนี้ทุกคนก็อยากให้ทุกคนแบบคลายเครียดเนาะนี่ ประมาณนี้จ้าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันในคลิปต่อไปส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายไหม บ๊ายบาย